สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๊อก ปิยธิดาหลังฝ่าด่านครอบครัวแต่งพระเอกดังก่อนตั้งกฎเหล็กชีวิตคู่ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ครองรักกันมานานถึง 20 ปีสำหรับคู่ของนักแสดงมากคุณภาพตั๊ก นภัสกร มิตรธีรโรจน์และป๊อก ปิยธิดา มิตรธีรโรจน์ซึ่งฝ่ายชายได้เล่าถึงเรื่องราวความรัก 20 ปีตั้งแต่เริ่มต้นจนแต่งงานและมาถึงปัจจุบันโดยยอมรับว่าความรักของทั้งคู่ไม่ง่ายเนื่องจากฝ่ายหญิงเป็นนางเอกดังทำให้ตั๊กต้องเจอคำดูถูกเกาะภรรยาดังนอกจากนั้นยังเผยสาเหตุที่ไม่อยากมีบุตรให้ฟังด้วยโดยเจ้าตัวเผยว่าก่อนหน้าจะแต่งเคยคุยกันแล้วเขาไม่อยากมีผมเองก็ไม่อยากมีผมเองพ่อกับแม่เลิกกันผมกลัวดูแลลูกไม่ได้เราเป็นนักแสดงจะเจอหน้าลูกตอนไหนล่ะแต่ปีนี้กลับเริ่มรู้สึกอยากมีเรามีหลานแต่เขาก็เริ่มโตละหลานเขาก็มีโลกของเขาเราก็อยากมีลูกปีนี้อยากดูแลลูกประโยคนึงเขาก็พูดออกมาก็ตกลงกันแล้วถ้าป๊อกมีลูกให้ไม่ได้ล่ะแล้วเขาอายุขนาดนี้ผมก็เลยเข้าใจว่าเนอะถ้าเราคิดแบบนี้เราเอาเปรียบเขาเพราะเราคุยกันแล้วแต่แรกป๊อกกล่าวว่าป๊อกรู้สึกว่าสังคมมันน่ากลัวเราจะยิ่งเป็นห่วงเราจะเครียดมากและเรารู้ว่าเราเป็นประเภทที่ต้องจอดรถเฝ้าลูกหน้าโรงเรียนแน่นอนเรารู้สึกว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ประสาทเสียเป็นพ่อแม่ที่อาจจะสร้างครอบแก้วให้ลูกเดินเราอาจจะไม่มีสังคมอีกต่อไปแล้วคงโฟกัสที่ลูกอย่างเดียวป๊อกสงสารส่วนที่ตัดสินใจแต่งงานทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ด้วยกันแล้วสมัยนี้น้องๆก็มีเยอะแยะตั๊กบอกว่าอยู่ก่อนแต่งรับได้แล้วพ่อแม่เขารับรู้ถ้าเราอยู่กันแล้วอยู่กันได้ประเด็นมีน้องคงล้มเลิกไปแล้วครับแน่นอนแล้วคงไม่ไหวครับต้องขออนุญาตเลี้ยงหลานแล้วกันจริงๆเลี้ยงหลานก็มีความสุขครับเลี้ยงหลานก็เหนื่อยนะเพราะทุกวันนี้ผมตื่นมาก็ทำกับข้าวให้เขากินทุกวันเลยนะตั้งแต่เขาเกิดมาความจริงใจต่างหากที่เราควรให้กันถ้าให้ขออย่างเดียวก็ขอให้เขามีความสุขอย่างที่เขาควรจะได้รับและเป็นแบบนี้ตลอด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ